สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้นะครับ มาแล้วแม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ งวดล่าสุดทางเชฟเองจับให้ 246 46 เข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับเก็บตกให้นิดนึงสำหรับ แอดใต้ฟ้านะครับงวดที่ผ่านมาสอบผ่านในชุดเลขวิ่งนะครับ วิ่ง 4 รูท 4 ส่วนในตัวเลขจับคู่นะครับอาจจะหลุดไปนะครับ ก็ได้ใกล้เคียงสุดก็คือ 49 นะครับ แต่ถ้าท่านไหนตีลังกาก็อาจจะได้ 46 นะครับสำหรับงวดนี้ก็มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวเด่น 6 นะครับ ตัวเด่น 6 จับคู่ที่ 62 63 67 68 แล้วก็ 69 นะครับ เอาละครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางสำหรับแอดใต้ฟ้านะครับ ขอบคุณเจ้าของสูตรเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูกันที่แอดรัชนกมีโชคนะครับ เลขชุดนี้เป็นเด่นล่างตามสูตรนะครับ เด่นล่างตามสูตรชน 7 ว่างั้นนะครับ เม็ดเดียว 7 วิ่งรูด 7 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จับชุด 2 ตัวเม็ดเดียวให้นะครับ ซึ่งก็ให้ฝากแนวทางไว้นะครับ ตามใบสูตรก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางล่างนะครับ เด่นสูตรงวด 16/7/8 เนี่ยก็จะมีนี่นะครับ จัดเป็นคู่ๆไว้ให้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 9229 0110 8338 7447 6556 นะครับ มี 6336 4554 1881 7227 0990 นะครับให้ดูกันชัดๆอีกนะครับนะถ้าจับจากเลขเด่นเม็ดเดียวก็จะเห็นได้ว่ามี 7 ที่เป็นตัวเด่นนะครับ ถ้า 7 ในนี้ที่จับคู่ก็จะมีอยู่2ชุดนะที่เป็นเลข 7 ก็คือ 7447 แล้วก็ 7227 นะครับ ซึ่งก็คาดว่า2ตัวเม็ดเดียวก็ไม่น่าจะเกินจากชุดนี้นะครับเอาละครับมาดูกันที่อีกหนึ่งแนวทางลุงแป้นนะครับลุงแป้นงวดนี้ 04994742507 นะครับเลขท้าย 3 ตัว 120 กับ 114 นะครับ ทางลุงแป้นนะครับให้แนวทางมาสำหรับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ ช่วงนี้ก็ลุงแป้นอาจจะเข้าดีอยู่นะ สูตรของลุงแป้นเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นก็เข้าติดต่อกัน 2 งวด 3 งวดอยู่นะครับแต่ว่างวดล่าสุดอาจจะหลุดไปนะ เก็บตกให้นิดนึงสำหรับ2ใบนี้เพราะว่ามี FC ที่หาแนวทางไม่เจอ นะครับหาแนวทางไม่เจอจริงๆเชฟลงไว้ให้แล้วแต่ว่า FC บอกหาไม่เจอหาไม่เจอเอามาให้ลงอีกรอบหนึ่ง นะครับนั่นก็คือเลข8ทิศพิชิตความจนนะครับหวยซอง8ทิศนะครับงวดล่าสุดได้1991นะครับลาภผลพูนทวีก็ได้64นะครับงวดล่าสุด ก็นำมาเป็นแนวทางทั้ง2ใบนะครับลาภผลพูนทวีกับเลข8ทิศพิชิตความจนนะครับแนวทางตามนี้เลยนะครับ เอาละครับมาถึงแนวทางตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยกันอยู่นะครับหลังจากงวดล่าสุดทางเชฟเอง นะครับทางเชฟทีปคนเดิมนะครับจับให้46246เข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ นะก็ เป็นแนวทางเลข ปริศนาดังนครสวรรค์หรือว่าปริศนาแม่ตะเคียนให้โชคนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะมาตามกันต่อในงวดของวันที่16กรกฎาคม ปี2568นะครับมาแล้วนะครับสำหรับใบปริศนานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไร ตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆ ไล่เรียงดูนะครับตั้งแต่คำใบ้ปริศนา จนถึงตัวเลขปริศนานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คำใบ้ปริศนานะครับ ในคำใบ้ปริศนางวดนี้มีคำว่าหงส์กับปลาตาย3ตัวขึ้นสูงนะครับ หงส์กับปลาตาย3ตัวขึ้นสูงนะครับหงส์นี่ก็ตี5ตี6นะ ปลาก็น่าจะตรงตัวนะครับ8 3ก็น่าจะตรงตัว3นะครับ ฉะนั้นแล้วก็อาจจะเป็น583 683นะครับ583 683นะลองดูนะครับตรงนี้ ส่วนในชุด ด้านล่างจะมีคำว่าจิ้งจก4ตัวลงต่ำตายนะครับจิ้งจกก็74ไหม นะถ้ามีเบิ้ลก็อาจจะ77 774อะไรอย่างเงี้ยนะครับ77ลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเลขที่ให้มางวดนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูเพราะว่างวดที่แล้วเข้า3ตัวตรงนะครับ งวดนี้ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยก็จะไปพ้องจองกับคำใบ้ปริศนานะครับก็คือ836นะครับ836 536นะที่เป็นคำใบ้ปริศนานะครับ แต่ว่าในนี้น่าจะมี836ก็ระวัง6เป็น9 839ถ้าจะมี แปลง อาจจะมี306603หรือว่า903อีกคู่หนึ่งนะเชฟว่านะครับก็เป็นไปได้อยู่ นะครับส่วนมุมด้านขวามือนะครับด้านขวามือปกติก็จะจับเป็น2ตัวล่าง วันนี้อาจจะตีความได้2ลักษณะนะครับก็คือ74ถ้าไม่74ก็อาจจะ71นะครับ นะแต่ว่า ความเป็นไปได้ว่าจะเป็น74ก็สูงอยู่นะครับ74อาจจะเป็น741เลยก็ได้นะครับ3ตัว นะครับแต่ว่าถ้าดูจากเลข2ลูกศรนะครับชี้มาวันนี้ เนี่ยนะครับคือ เหมือนจะคล้ายๆเลข8นะครับชี้มาหาเลข7นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับลองรวมตัวเลขดูนะครับก็จะได้87หรือเปล่านะครับ เอาละครับนำใบปริศนามาเทียบเคียงกับเรืองสารนิดนึงนะครับว่ามีตัวเลขชนกันหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เลขที่อยู่บนตารางเนี่ย นะครับอาจจะมี36นะที่ตรงหมายถึงตารางด้านบนนะครับ นะแต่ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยนะครับความเป็นไปได้ถ้ารวมตัวเลข24กับ357ของเรืองสารนี้ก็อาจจะ ตัดคู่เป็น74ได้อันนี้จะตรงกันนะครับ74 43อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะตรงกันอยู่ นะครับ74 43 73เนี่ยอันเนี้ยน่าจะตรงกันนะครับ เอาละครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดนี้ ก็หวังว่าใบปริศนาธรรมจะให้โชค3ตัวตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ